สวัสดีค่ะวันนี้วันเกิดฟานฟานบอกแม่ว่าฟานอยากกินหมูกระทะแม่ก็เลย มาแล้ว
ตามมองสิลูก
มา
เดี๋ยวเรามาดู
ตามมองนู้นสิลูก
หมูกระทะน้องฟานกัน
ตอนนี้ก็กินไป เยอะ เราไปดูหมูกระทะฟานกันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ยเต็มเลย ฟานกินไป
มองดิลูกมองดิมองกล้อง
อะไร เห็นนะจ๊ะ ฟานกินไป เห็นนะจ๊ะฟานกินไปเยอะแล้วนะคะ ครึ่ง
บอกด้วยว่ามีอะไรบ้างเหรอลูก
มีอันเอาที่ฟานชอบที่สุดได้ไหม
ฟานเห็นนะจ๊ะ
อันที่ฟานชอบที่สุดก็คือเห็ดเข็มทอง ไป ชืบไปเลย ชืบไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา
ไม่มีอ่ะ
อันที่สองกุ้งลวก
การ์ดไม่มี
ก็คือ เราเอากุ้งไปลวกใช่ไหม เอาตอนที่มันยังไม่สุกนะกุ้งไปลวกใช่ไหม ไม่มาเลย
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เก่งเก่งเก่ง
อธิษฐานก่อนกัดถือไว้ก่อน
อธิษฐานก่อนนะลูก
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนเร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป่า
อธิษฐานก่อน
อย่าเพิ่งเป่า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 
โอ้โหผู้จัดการเลย
ไม่เป็นไรการ์ดไม่เป็นไรอันนี้ให้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรให้น้องเป่าแล้วเดี๋ยวมันดับ
เร็วเดี๋ยว
ละลายหมดแล้ว
เอาเร็วเป่า
ก็ได้ไง
อธิษฐานยังอธิษฐานยัง
พี่นี่ก็เรื่องหนึ่ง
อันนึงนะ
เอาอธิษฐานเลยอธิษฐานก่อน
เอา สุขภาพ
การ์ด
ตัดไปก่อน
ไม่ต้องให้น้องเป่าลูกพี่กัส
ช็อกโกแลตละลายหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
เอาเป่าเลยค่ะ
อี
โอ้ย
อายุ
ชวนกินเค้ก
110 ปี
บอกที่วันนี้น้องฟาน
อายุ 10
สุขภาพแข็ง
บอกที่วันนี้กี่
อายุ
แรง
ขวบ
110 ปีวันนี้ฟานอายุ10
วันนี้
ขวบ
อายุ 110 ปี
พอดีพูดดีๆเอาแก้วออก
110 ปี
เอา
เทียนละ10 ขวบอันนี้มี11เทียนก็110
เอาเร็วน้องฟานบอกอายุไป
อ้าวการ์ดไป ยก
20 ขวบค่ะ
เทียนนี่เต็มไปด้วยน้ำตา
ไปยกเตา
เอาออกได้ปะ
เทียนแล้ว
ยกจานห้าม
เดี๋ยว
มันร้อนไหมอ่ะ
เรามากินเค้กพร้อมกัน
ปิดเตายัง
ยัง
ห้ามปิดเตา
ไม่ร้อนเหรอ
จูนปิดเตาสิจูน
จูนหมุนเตาไม่
ไม่นะ
ดูเทียนอันนั้น
การ์ด ไป
อันแล้ว
เอาจานมาสิถ้าจะกินอ่ะฟานไม่เอา
เอาตะเกียบคีบได้ปะ
เดี๋ยวก่อน
เราตะเกียบคีบไม่ได้เหรอมัน
มันมีของ
ไม่ได้ลูก
ร้อน
คาวกับของ
เดี๋ยว
ไม่ได้ลูก
โฟกัสไปเปิดรถเอาจานกระดาษไปลูกไป
เทียนอัน
อ่ะไปเปิดรถมาก่อน
อ้าวกัดไปเอาใส่กระดาษ
แล้วก็วางเทียนไว้ข้างๆที่เป็นกล่อง
เอาจานกระดาษไป ลูกก็ได้วางเอาบนทิชชู่ลูก
กินต่อฟันไม่สนใจ
นี่ไงอยู่ที่เท้าที่ได้มานี่
ไหน
ช้ามากเลยดูเทียน
ไปปะกล้องมันยังไม่เสร็จ
เอาเร็วๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเทียนใส่นี้ลูกทิ้งเอามาให้ยายมาให้ยายเนี่ย
ยืนรอจนเมื่อย
ยายสั่งเห็นไหมล่ะ
ใช่มาส่งถึงหน้าบ้านเลย
ป้าลงในนั้นแล้ว
ใช่เหรอเขามาส่งเหรอ
ฮะ
เสื้อลงในนั้นแล้ว
เออ เนี่ยเขาทำงานแก๊ปเนี่ยผ่านโควิดมา
เออเออ
เอามาเหรอ
เออ
ของนั่งกินแล้วก่อน
อืม
พี่กัดไปเอาจานกระดาษในรถ
ละลายหมดแล้ว
หมดหรือยังลูก
ก่อนลูกไป
เดี๋ยวไปเอาจานเอากัดกินแล้ว
ฮะ
เอาไปเอาจานกระดาษในรถก่อนไป
ที่นั่งนั่งน่ะคือเมื่อกี้บอกอาทิตย์ว่าห้ามกิน
เอากุญแจไปเปิดแล้วจานกระดาษ
ก่อน แล้วดู รอเรียบร้อยแล้ว
เจ้าของ กินเทียเข้าไปอ่ะ
ไปล้างมือแล้วกัดไปล้าง
กินเชียร์หรือว่ากิน
เอ้ย
เอาน้องฟันชวนเพื่อนๆ
ไปข้างนอก
ชิโตเซ
กินดิ
ข้างนอกไป
กิ
กินเค้กด้วยกันนะ
ล้างมือก่อนแล้วก็เอากุญแจรถไปแล้วเหรอ
ยังหยิบให้หน่อย
บอกว่าอะไร
ไหนอะโดนกุญแจรถอะ
ด้วยกันไหม
อืม
เคี้ยวให้หมดก่อนสิลูก
เออ
โอ้ยยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
คุยกับเพื่อนๆนะบอก
เดี๋ยวจะได้หยุดไลฟ์ไม่ต้องให้ดูแล้ว
เออเออเออ เอากัด ทีนี้ลอง
อร่อยมาก
มากินเค้กด้วยกันนะคะ
กัดเช็ดมือก่อนสกปรก
เอายกเค้กให้เพื่อนดูหน่อย
หนึ่งนะ
มาน่ะ
ว่าเห็ดเหลืองทองอ่ะ
เบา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 
อ่ะนี่คือเค้ก
อีกจะช่วย
มาดูเค้กฟานกันแม่ซื้อมา
แม่ซื้อมา
เดี๋ยวมันหนักอ่ะ
ถือดีๆลูก มาถือดีๆสิลูกไม่หนักหรอกถือดีเออ
นะ
โอเค เออ
นี่ดูเค้กสิ
มากินด้วยกัน
เค้กไอติมใช่ไหมแม่ ฉันชอบกินเค้กไอติมอะ อร่อยโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ย เนี่ย
ไม่หกลูก เชิญเพื่อนเดี๋ยวมากินด้วยกันไหมคะ
ปึ๊บ โอ้ยแม่เชอรี่หก
ไม่มี
โอ้ย
เจอไง
หกหมดแล้วอะ
นั่งนั่งนั่ง
จ้า
อร่อยมี
นั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อน
ที่เท้าแม่ไปเอาที่เท้าแม่ไป
นั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อน
เพื่อนๆมากินด้วยกันไหม
อยู่ที่เท้าแม่ อันนี้ยังไม่แกะไปเอาที่มันแกะแล้วลูกไป
นั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อนนะลูกนะ หยุดก่อนหยุดก่อน
เก็บ อยู่ที่คนนั่งแม่นั่งเอานี่ไปเก็บ
เอ๊ะกินไหม อ่ะจีนให้กิน
ไม่เอานั่งไว้ก่อน
เอาเหรอ
อืม
กินนั่งไว้ก่อน แล้วไหนให้การ์ดกินแทน
สีเขียวมันคืออะไรลูก
อ่ะน้ำตาลเทียน
เทียนไง ไม่ใช่